Chippo193 ตอนไฟดับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
มากันครบหรือยัง
ก็คล้ายๆว่าจะครบแล้วล่ะครู
คุณครูให้นักเรียนมาตอนค่ำมีกิจกรรมอะไรเหรอคะ
ก็อาทิตย์หน้าจะมีเดินทางไกล วันนี้เลยจะให้พวกเธอมาซ้อมกันก่อน ซ้อมใช้ชีวิตตอนกลางคืน เวลาออกเดินทางไกลจึงจะได้ไม่มีปัญหา พวกเธอแจ้งผู้ปกครองกันเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
บอกเรียบร้อยแล้วครับ
เออใช่พ่อผมฝากข้อความมาบอกครูโย่งด้วย
ไม่ต้องบอกครูไม่อยากฟัง
แต่พ่อผมกำชับมาว่าต้องบอกครูโย่งให้ได้
ไม่เอาไม่พูด
แล้วพวกเราต้องทำอะไรกันบ้างคะ
ดีมากที่ถาม
มันก็ต้องถามอยู่แล้วป่ะ
เราจะเริ่มจากเดินสำรวจในโรงเรียน
โอ้ยง่ายจังเลย
ใช่ ง่ายนิดเดียว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืน แล้วทั้งโรงเรียนก็มีแค่พวกเรา
แต่อย่างน้อยครูก็จะเดินไปกับพวกเราด้วยใช่ไหม
ไม่เป็นคำตอบสุดท้าย
ครูโย่งครับ
ว่าไงแว่น
ผมขอลาออกจากโรงเรียน
เฮ้ยจะบ้าเหรอ แค่นี้ก็ลาออกจากโรงเรียน แล้วโตขึ้นจะทำอะไรกิน
ฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกันวะ
ทำกินได้หลายอย่างเลยแหละครู
ที่ครูพูดนะหมายถึง ถ้าเกิดแค่นี้เธอยังทำกันไม่ได้ แล้วโตขึ้นจะทำอะไรกิน
แล้วมันต่างจากเมื่อกี้ตรงไหนวะ
เอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันออกเดินทางได้
ซะอย่างนั้นทั้งที่ตัวเองเป็นคนเถียงแท้
เดินไปจนกว่าจะถึงท้ายโรงเรียน แล้วก็เดินกลับมา ใครกลับมาได้โดยไม่ตายครูจะให้5 คะแนน
นี่ขู่ใช่ไหม
ใช่
ๆครูใจร้าย
ถูก
ครูโรคจิต
เออ ยอมรับ
ลูกตาไก่เอ้ย
อะไรลูกตะพง
ไปกันเถอะให้มันจบจบ
ด่านแรกก็คือหน้าห้องพักครู
ปกติเดินผ่านห้องนี้ก็เฉยๆนะ แต่พอรู้ว่าเป็นตอนกลางคืนแล้วมันหลอนๆ
เออจริง รู้สึกเหมือนจะมีตัวอะไรก็ได้โผล่มาทุกเมื่อ
เออใช่เป็ด แล้วพ่อนายจะฝากอะไรมาบอกครูโย่งเหรอ มันเป็นเรื่องสำคัญหรือเปล่า
โคตรสำคัญเลยแหละ สำคัญเหรอ งั้นเหลามาเลย พ่อเราบอกว่าคืนนี้ไฟจะดับ
ฮะ
ฮะ
แกจะหาทำไมเนี่ย แกเป็นคนเล่าให้ฟัง
อยากมีส่วนร่วม
แล้วพ่อเธอรู้ได้ไงว่าไฟจะดับ
เพราะพ่อเราจะไปขโมยสายไฟหน้าโรงเรียน
อ้าวเฮ้ย พ่อนายเป็นมิตรนี่หว่า
มิตรภาพ
มิจฉาชีพ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราแจ้งตำรวจแล้ว
ค่อยยังชั่ว ไอ้เป็ด
กูไม่รู้
ไหนว่าแจ้งตำรวจแล้วไง เธอแจ้งเบอร์อะไรเนี่ย
1122
นั่นเป็นเบอร์พิซซ่า
เอ้าถึงว่าแจ้งความเสร็จแล้วมันถามว่าเพิ่มชีสไหม
แล้วเพิ่มไหม
เพิ่มแบบพิเศษด้วย
เดินกลับไปที่ห้องครูโย่งดีกว่า เห็นควรด้วยนำไปเลยเปิ้ล
มองไม่เห็นทางไม่รู้ว่าห้องอยู่ไหน
ฮ่า ครูโย่งครูโย่งครับครูโย่ง
ครูโย่งครูโย่งได้ยินไหม
ซั่ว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 
เสียงเหมือนบินหนีไปแล้วเลยว่ะ
เอาไงดีส้มในฐานะหัวหน้าห้องเธอต้องคิดอะไรดีๆได้แน่เราว่ายืนรออยู่กับที่จนกว่าไฟจะติดจับกันเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวหลง
แล้วไงต่อเราว่าอยู่กับที่ไม่น่ารอดนะเพราะไฟคงไม่ติดง่ายๆ
งั้นค่อยๆคลำทางออกไปหน้าโรงเรียนไปทีละนิดทีละนิด
เราเห็นด้วยกับเป็ดนะเราไม่ได้พูดไอ้แว่นมันเป็นคนพูดอ้าวเหรอมองไม่เห็นเลยไม่รู้
อ่ะทีนี้ค่อยๆเดินไป
อ้าวเด็กๆ อะไรวะจะมาซ่อมไฟให้ซะหน่อย ก็ไอโยงมันบินไปตามให้ช่วยซ่อมไฟมาถึงก็เจอแต่เด็กกรี๊ดใส่ฮึบ ซั่ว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 
ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วอะมองอะไรไม่เห็นเลยแว่นนั่นเสียงแว่นใช่ไหมใช่ใช่เสียงเราเองนั่นส้มเหรอเธออยู่ตรงไหนอะเสียงมันอยู่ใกล้ๆกันเลยอะลองกวาดแขนไปมาสิเอ๊ะ เอาอยู่ตรงนี้เองนี่ส้มเหรอส้มใช่ไหมเฮ้ยจับโดนอะไรรู้ไหมเนี่ยไม่รู้อะมันก็แบนเหมือนกันหมด แล้วทีนี้เอาไงต่อดีอย่าบอกนะว่าจะไปตามหาเปิ้ลกับเป็ดเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนกัน อ้าวไฟมาโหเราอยู่ที่โรงอาหารกันเหรอเนี่ยเย่ไฟมาแล้ว อ้าว เธอน่ะดีใจเร็วเกินไปในเวลาแบบเนี้ยเธอเป็นผู้ชายเธอต้องปกป้องเรานะแว่นฮะปกป้องจากอะไรอ่ะจากความมืดโหแล้วเราจะปกป้องยังไงวะเนี่ยได้เราจะปกป้องเธอแต่ก่อนหน้านั้นต้องทำตัวน่ารักน่ารักก่อนใช่ไหมไม่ใช่พาเราไปหาห้องน้ำก่อนฉี่จะราดแล้วเนี่ยซะอย่างนั้น
จะแหกปากกันทำไมเนี่ย
ครูโย่งไม่ต้องพาเราไปหาห้องน้ำแล้ว
ไอความร้อนมาจากไหนวะเนี่ย
จากกางเกงผมเอง
ไม่ต้องกลัวแล้วทุกคนครูมารับแล้ว เอ้าดับอีกแล้วนี่มันหนังผีหรือไงวะแล้วเป็ดกับเปิ้ลอยู่ไหน
เราพลัดหลงกันค่ะตกใจลุงโกรนครับอยู่ๆก็โผล่มาแยกทางกันเลย
อ๋อโกรธมาแล้วเหรอแต่คงซ่อมไฟไม่ได้หรอกเพราะว่าไฟไม่ได้เสียแต่สายไฟถูกขโมย
ใช่แล้วค่ะเป็ดบอกว่าพ่อเขาจะมาขโมยสายไฟ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้เป็ดมันฟังผิดแล้วไอ้กล้ามจะมาจับโจรขโมยสายไฟไม่ได้จะมาขโมยเอง
อ้าวซะอย่างนั้น
เลิกร้องได้แล้วแว่นเป็นผู้ชายซะเปล่า
มาเปลี่ยนกางเกงกันใส่ไหมล่ะ
งั้นร้องต่อไปครูไม่ห้ามแล้วอ่ะมาติดตัวครูไว้แล้วเดี๋ยวค่อยๆเดินไปกันเดี๋ยวครูนำเอง
เป็ดเธอว่าเราอยู่ที่ไหนกันน่าจะเป็นห้องคอมนะรู้ได้ไงอ่ะเราเดินสะดุดสายไฟเยอะมากอ๋อ เธอเป็นผู้ชายทำไมต้องมาตามหลังเราทำไมไม่เดินนำหน้าเราคอยระวังหลังให้มันจะเป็นไหมเนี่ยเธอไม่รู้เหรอปกติอันตรายจะชอบโผล่มาข้างหลังนะเออจริงด้วยเป็ดกล้าหาญจังเลยขอบใจนะที่เราเดินนำไม่เป็นไรหรอกเราลูกผู้ชายต้องเดินตามหลังอยู่แล้ว เป็ดเธอว่าผีมีจริงไหม มีจริง เอ้าเธอจะไม่ปลอบใจเราหน่อยเหรอ เออ งั้นไม่มีจริง มันสายไปละ อันที่จริงไหนๆเราก็ได้อยู่กันสองคนละ เรามีอะไรจะบอกเธอ จะสารภาพรักเราหรือไง อ้าว เธอพูดมาก่อนอย่างนี้แล้วเราจะไปต่อยังไงล่ะ เธอยังเด็กเธออย่าพูดเรื่องความรักเลย เป็ดเธอเป็นผู้ใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อะไรหรอก เพราะเธอยังไม่มีอะไรที่มันเป็นตุ้มๆเลยอ่ะ
คุยอะไรกันวะน่ะ
ครูโย่ง มากันครบเลยเหรอ
เออดิมาแอบฟังสักพักแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอายไม่กล้าสู้หน้าหนีดีกว่า อ้าวเปิ้ล
เออเจริญไฟยิ่งดับอยู่ยังจะมาวิ่งหนีอีก
ทำไงดีอะครู
ไม่ต้องทำไงอ่ะก็ไปตามหาเปิ้ลด้วยกันทั้งหมดนี่แหละมาเป็ดมาก่อครู
มันยังเหลือที่ว่างให้ผมเกาะอีกเหรอ อ้าวเปิ้ลลูกโหลน คราวนี้ไม่ตกใจแล้วเหรอ ไม่อะค่ะ หนูสะเทือนใจมากกว่า สะเทือนใจเรื่องไฟดับอะเหรอ เปล่าค่ะ เรื่องความรัก อุตตะเด็กกลุ้มใจเรื่องความรัก ลูกโหลน อย่าอย่าอย่ามาปรึกษาข้า แม้แต่ลุงเองยังล้มเหลวเลย เขาบอกว่าหนูยังเด็ก ก็ถูกแล้ว ยังไม่มีอะไรตุ้มๆให้แสดงถึงความเป็นหญิงเลย อืม อะไรวะที่มันตุ้มๆหัวก็ตุ้มอยู่นะ หัวโต ไม่ใช่แล้ว เอางี้นะ สิ่งที่ลุงพอจะแนะนำได้ เหล่ามาเลยค่ะ ความรักอะมันเป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าเปิ้ลรักเขาข้างเดียว มันคือความชอบ ไม่ใช่ความรัก เออ พูดดีนะเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าเปิ้ลเอาจริงเอาจังกับมันมากไป มันก็จะไม่ใช่ความชอบ แล้วมันคือความหลงมันต่างกับความรักยังไงอะเข้าใจยากตรงไหนวะ ถ้าเธอเดินกลับบ้านแล้วเธอหลงทางจะเป็นไง ไม่ถึงบ้าน แล้วถ้ารักทางนั้นล่ะ ก็จะถึงบ้านอย่างมีความสุข เออ นั่นแหละ โอ้โห ลึกซึ้ง ทีนี้ลองคิดดู ถ้าเธอหลงใครสักคนมันจะเป็นยังไง ไม่มีทางไปถึงเขามั้งคะ ถูก แล้วถ้ารักเขาล่ะ ก็จะเข้าถึงหัวใจเขา ก็เข้าถึงได้แน่ ถ้าเขารักตอบอะนะ เพราะงานมันก็เลยเป็นแค่การหลงไง งั้นต่อไปหนูจะทำยังไงดีอะเอาวิชามารหรือวิชาเทพ ถ้าวิชาเทพทำยังไง เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็คอยเอาใจใส่คนที่เราชอบ แล้ววิชามารล่ะ ก็อ่อยสิครับ อุ้ยเชียตกใจหมด กูนึกว่าผีฝูงกุมารทอง
ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย